ไม่เป็นไรถ้าเราระเบิดก็ดูดเลือดเรื่อยๆครับ อ้าวติดชามเรียบร้อยหนึ่งแล้ว นี่ยิงเข้าไปอีกสองจังหวะครับ นี่ใครบอกอินจีไม่โหดต้องพิจารณา นี่ตบจูลง เอ อาร์ เป็นลูกครับ เพราะว่าโดนชามเรื่อยๆ <laughs> นี่ไงโดนชาม โดนชาม ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น นี่เป็นไงครับ เนี่ยแหละครับคือความรักของอินจีของเขานะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
心を惑わされることなか
อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Samkok fantasy นะครับ วันนี้มาพาผ่านดันต่างโต๊ะนะครับ ได้จิตสี่แล้วก็ลิปโป้ ได้จิตห้านะครับ แต่ลิปโป้ยังไม่ผ่านนะ คือมันหาทีมเล่นไม่ได้ก็เลยขออนุญาตมาบอกต่างโต๊ะก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อ แล้วก็รีวิวอินจี้ห้าดาวนะครับ ว่าทำคุ้มหรือเปล่านะ ห้าดาวฟ้านะครับ เยือนกระท่อมสาม เยือนกระท่อม เราควรล็อกอะไรคุ้มที่สุดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเรื่อยๆทีละอย่างแล้วกัน อ่า ตอนนี้มีตู้ rate up เกียงอุยอยู่เผื่อใครจะเปิดเข้าจัดได้นะครับ
天
นี่ เอ่อ ก็
天下創生。
นี่เยือนกระท่อมนะครับ ซึ่งเราสามารถล็อกตัวละครได้ต่างๆมากมายนะครับ แต่งอรู้สึกว่าจะไม่มีเกียงอุยกับ เอ่อ จูลง เอ เอส อาร์ นะครับ ตัวแรนะ <laughs> มันต้องตัวเติมนะครับ เพราะฉะนั้นล็อกใครดีที่สุดใช่ป่ะครับ ก็เอา เอา อันนี้เราแบบพูดถึงเอาแม็กแล้วใช้ได้ใช่ไหม ก็หลิงหลิงฉีเลย เพราะว่า เออมันมีแจกห้าตัวอยู่แล้ว เพื่อนๆเปิดไม่กี่ตัวก็ ยู อาร์ อยู่แล้ว แล้วก็เป็นในส่วนน้องเคียวนี่ก็ดีครับ จางชุนฮาวาเนี่ย แต่ถ้าปั้นก็อาจจะต้องล็อกค่อยๆทำไป อาจจะต้องใช้เวลานะครับ อ่า มีตัวไหนคุ้มอีกก็พี่น้องตระกูลพั่วเลยครับ สองตัวนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่เลย ท็อปเซฟสิบมียังโดนตีหัวแตกมาอยู่เนี่ย ถ้าเกิดเป็น ยู อาร์ ไฟมันน่าจะโหดมากเลยเนาะ เอ่อ ตัวฮิลซุยโบกินะครับ สามารถทำได้นะ เห็นอย่างนี้พอขึ้นขั้นสูงๆก็เก่งนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ฮัวโตเดี๋ยวไปรอ เอส พี เลยครับ ฮัวโต เอส พี โคตรเมพ เดี๋ยวมีเรียงก๊กไปเลยแล้วกันนะ เพราะอันนี้ความเป็นส่วนตัวหมีล้วนๆเลยนะ เอ่อ ง้อใครใช่ไหมครับ ง้อให้ปูฮูหยินกับซุนกวน เพราะว่าเอาไปลงคอมโบกับตัวตู้พิเศษง่ายดี ตัวอื่นมีเฉยๆนะ แต่แล้วแต่เพื่อนๆบางคนก็อาจจะปั้นน้องธนูซุนฮูหยินก็ได้นะครับ จกหมีว่าตอนนี้โขงเบ้งเลย แต่ถ้าเกิดสมมติ เอ่อ จะปั้นสองตัวใช่ไหมครับ ใช้ยาวๆก็สองคนนี้เลยครับ กวนอันผิงกับจางชินเฉิน อันนี้ปั้นยาวได้เลย หรือว่าจะสามพี่น้องกวนอูเตียวหุยเล่าปี่ก็ได้ แต่ว่า เออ ยังไงก็แล้วแต่ตัว เอส พี มันเก่งกว่าเยอะเลยนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆปั้นนะ คือปั้นได้เก่งระดับหนึ่งแต่ก็คือไม่ได้สุด แต่ว่า ถ้าเป็นตัว เอส พี อะเก่งจริงกวนอูอะ ถ้าใครอยากดูรีวิวก็ดูใต้คอมเมนต์หมีได้นะ เออ มันจะต่างกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เกิดตัวที่เราพูดถึงเวที่ใช้ยาวหมีว่าโขงเบ้ง เพราะว่าอย่างน้อยเป็นตัวเร่งโทสะ
の布陣は虚実が
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติปั้นไฟถึง สามถึงห้า ดาวเนี่ย มันจะลดการโดน debuff ของทางปาร์ตี้ด้วยครับ
進めておりますのでご安心。
ก็ค่อนข้างดีนะ เออ เลือกเอาแล้วกันนะครับ เอาต่อไปเป็นในส่วนวุย วุยเก่งสุดตอนนี้น่าจะเป็นซูมาอี้นะ แต่ตัวอื่นก็แทบไม่ได้ใช้เลยตอนนี้ <laughs> วุยตอนนี้แบบเป็นก๊กที่สูญพันธุ์จริงๆนะ เดี๋ยวต้องรอโจโฉ เอสพีมาอาจจะดีขึ้นนะครับ
主殿の作る流れを支える策は
เดี๋ยวต้องลองดูเนาะ ก็ประมาณนี้ถ้าเป็นหมีหมีก็คง
私にお任せ。
ไม่เปลี่ยนแปลงครับหมีคงเบ้งนี่แหละ
たとえ敵に千の
เอาดาวเต็มเนี่ยแหละ สบาย อ่ะ อันนี้จบไปในส่วนเยือนกระท่อมเราควรเลือกใครนะครับ ต่อไปในส่วนการผ่านต่างโต๊ะใช่ไหม ต่างโต๊ะคุง ต่างโต๊ะนี่หมีบอกอะนะ พลัง พลังที่ควรจะผ่านอย่างน้อยคือสองล้านแปด บางคนสองล้าน สองล้าน สองล้านสามเนี่ย มันไม่ผ่านครับ เพราะว่าคือก่อนจะไปห้องสามเนี่ย ห้องหนึ่งกับห้องสองเนี่ยต้องเคลียร์ให้เลือดต่างโต๊ะเนี่ยประมาณสิบแปด ยี่สิบหลอด มันจะขยายร่างเป็นตัวใหญ่ ถ้าเกิดสมมติ เอ่อ ห้องหนึ่งห้องสองเนี่ย damage เบาใช่ไหม พลังไม่ถึงสองล้านแปดเนี่ย มันจะมีโอกาสทำให้ต่างโต๊ะเนี่ยไปอยู่ wave สาม แล้วก็คนที่ห้องสามเนี่ยไปตีต่างโต๊ะ ตอนเลือดเหลือยี่สิบหลอดมันขยายตัว เสร็จแล้วมันจะตีทีเดียว แล้วมันจะ มัน มันตีทีเดียวมันไม่ตายหรอก แต่ว่าเวลาเราไปตีมันต่อไปเนี่ยจะสะท้อนครับ เพราะนั้นไม่มีอะไรเลยต่างโต๊ะแค่ห้องสองอ่ะ ห้องหนึ่งกับห้องสองพยายามให้ตีให้ต่างโต๊ะเนี่ยเหลือ เหลือเลือดยี่สิบหลอดมันจะขยายใหญ่แค่นี้ครับจบแล้ว ให้มันขยายใหญ่ ให้มันขยาย ขยายใหญ่ก่อนที่มันจะไปห้องสามแค่นี้ครับ แล้วเราก็จะตีได้เลย ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆที่ห้องหนึ่งกับห้องสองเนี่ย ไม่สามารถทำให้ต่างโต๊ะมันขยายร่างได้ พอมันไปห้องสามเสร็จแล้วเนี่ย เราจะตีมันแล้วสะท้อน นั่นแหละก็คือชิบหาย พลังเท่าไหร่ก็ตายหมด เพราะฉะนั้นแล้วต่างโต๊ะทางเลือกก็คือผ่านควรจะสองล้านแปดถึงประมาณสามล้านขึ้นไป มันจะง่ายครับ สองล้านแปด สามล้านนะ สามล้านสาม สามล้านห้า อะไรอย่างง่าย ต่อไปลิปโป้นี่หมีบอกเลยสองล้านแปดก็ไม่พอครับ ประมาณถ้า ถ้าเอาผ่านนะ สามล้านห้า สามล้านเจ็ด ถ้าเอาชัวร์สี่ล้านขึ้นไปสามคนผ่านชัวร์ ก็จบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลิปโป้เดี๋ยวค่อยมาว่าอีกที เพราะว่าตอนนี้ก็หมีก็หาคนเล่นไม่ได้อยู่ดีนะครับ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนการเล่นต่างโตแล้วกันครับ เผื่อใครเออรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำยังไงวะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตบอกวิธีการผ่านพี่ต่างโตนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ลิปโป้ต่อเนาะ อันนี้ทีมแรกกับทีมสองเขาพลัง สองจุดสี่ สองจุดห้า ครับ ก็คืออาจจะยากหน่อยแต่หมีแบกได้ครับ ก็ทีมหนึ่งกับทีมสอง ถ้าทีมหนึ่งลงเนี่ยหมีแนะนำให้เอาตัวตีหมู่หรือ damage แรงๆครับ พยายามเคลียร์มอนให้เร็วที่สุด เพราะว่าการจะให้ต่างโต๊ะเนี่ยมันแปลงร่างเนี่ย ก็คือจะต้องฆ่าลูกมันให้หมดนะครับ หรือว่าเลือดยี่สิบหลอด อันนี้หมีไม่แน่ใจแต่คิดว่าลูกน่า น่าจะฆ่าลูกให้หมดนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเราควรจะลง เอ่อ แต่ตัว damage ที่มีเป้าเดียวแรงๆนะครับ หรือตัว skill หมู่ อันนี้ก็แล้วแต่เลย ถ้าคิดไม่ออกก็พี่น้องตระกูลพั่วครับ เอ่อ ใครดีนะ ตัวตีเป้า ลิงลิงฉี อ่า ตะ ตังไป อ่า น้องเคียวก็ได้ครับ ได้หลายตัวนะ แล้วก็จูลง เอส พี จูลง เอ เอส อาร์ เกียงอุย แต่เกียงอุยนั้นไม่น่าจะเก็บ stack ทันหรือเปล่าวะ อันนี้ก็ถือว่าเขาทำได้ดีนะ แต่ว่าพลังประมาณสองล้านสี่ก็อาจจะแบบเห็นนะ ก็เคลียร์ไม่หมดนะครับ อ่ะ พอฆ่ามอนไปเสร็จเห็นไหม wave wave ต่อไปก็จะเป็นพวกแก๊งลิโป้มาแล้ว ซึ่งถ้าเกิดสมมติทีมแรกเขาไม่สามารถเคลียร์ลูกหมดได้แก๊งลิโป้จะไม่มา ทีนี้จะไป เอ่อ จะ มันจะไปอยู่ทีมสอง จะทำให้เล่นลำบากนะครับ อ่า นี่ทีมสองลงมาแล้วครับ มายุนลู่มาแล้ว นี่ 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 แต่นี่ damage เขาค่อนข้างเยอะอยู่นะ แล้วก็มีขงเบ้งช่วยเร่งโทสะก็เลยทำไปตายรัวๆเลยครับ เออ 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 นี่ ตายเสร็จหมดแล้ว นี่เห็นไหม เออ หมีว่าต้องฆ่าลูกหมด อันนี้หมีเหลือสิบเก้าหลอดนะครับ อันนี้ตามหมีแล้ว นี่มังกร อาญาสวรรค์ไปก่อนเลยครับ เอ้ยชอบ มายุนลู่ทิมหน่อย มายุนลู่ ได้เลยครับ นี่เนี่ยหนูทิม นี่เนี่ยหนูทิมแสนห้า เอาแสนเจ็ด เอาดิ โอ้โห ออกแบบยิกเลย จูลงหกแสนไป ซึ่ง ซึ่งอย่าไปประมาทมายุนลู่นะครับ มายุนลู่นี่ damage แรงนะ ทิมทีแสนห้า ถ้าออกห้า ห้าครั้งก็เท่าไหร่อ่ะ ใช่ปะล่ะ เรียบร้อยผ่านเรียบร้อย ก็ประมาณนี้แหละครับ เอาใจช่วยทุกคน อ่ะ ต่อไปเป็นส่วนการรีวิวอินจีนะครับ หมีปั้นมาเรียบร้อยแล้วให้ตัวแรกเลย เพราะว่าใช้งานทั้ง พี วี อี พี วี อี จัดจ้านทั้งผ่านหอ แล้วก็เป็นในส่วน พี วี พี ด้วยนะครับ พี วี พี แค่วางปุ้มเดียวเราก็ชนะเลย เหมือนกันหอก็เหมือนกัน ถ้าเกิดฝั่งศัตรูตายหนึ่งเราก็แทบจะแบบยืนยันชนะแล้วอะ ถ้าเราแบบมีของเบ้งเล่นเกตด้วยนะครับ มีจูล่งที่แทงแรงๆ โอ้โหยิ่งสบายเลย ตังไปเนี่ยมันจะทุบตัวที่ เอ่อ เอช พี น้อยสุด ซึ่งมันจะไปทุบมอนอยู่แล้ว หมีก็ถึงใช้นะครับ เอาเยอะแต่คนเลย มายุนลู่ มายุนลู่มีแต่คนบอกกาก แต่จริงๆหมีว่าถ้าปั้น ยู อาร์ น้องเก่งนะ เก่งในการตีบอสกับการผ่านหอ แต่ว่าต้องเป็น ยู อาร์ นะ ถ้าไม่ ยู อาร์ ก็ยังไม่ค่อยเก่งนะครับ พี วี พี ก็คอปเซฟก็ลงนะ หมีก็ว่ามันก็ดีอยู่ ถ้าเกิดน้องยืนได้แล้วแบบฝั่งเราตีบ่อยๆอ่ะ เออ เออ เป็นรีวิวไหนดีครับเนี่ย พี วี พี แล้วกัน อ่ะ อันนี้พลังมากกว่าหมีนะครับ อ่ะ ทีมรูปการก็จะประมาณนี้ครับ แต่หมีก็ยังบอก หมีก็ยังพูดว่า เออ พี่น้องตระกูลพั่วยังตึงอยู่เลย ท็อปสิบก็ยังใช้อยู่เลย พี่น้องตระกูลพั่วมันเก่งจริงๆนะ เออ ต้องยอมรับ โอ้โห เชี่ยจูล่งมันแรงกว่าจังวะ เฮ้ย ทำไมจูล่งเขาแรงจังวะ ทิมทีเดียวหมีหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ น่าจะห้าดาวป่ะวะเนี่ย ชิบหายแล้ว จูล่งกูจะ นี่ไง ขงเบ้งขอยิง เชี่ยแตกแล้ว ยิวทันเลย เออ เออ อย่ายิงก่อนครับ โอเค ถ้าได้ยิงอย่างนี้มีโอกาสครับ เนี่ยต้องยิงฝั่งเขาให้ตายก่อนครับ ถ้าฝั่งเขาตายได้แล้ว อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่ะ เห็นไหม พอฝั่งเขาตาย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหมีไม่เร่งแล้วกัน ฝั่งเขาตายเห็นบ้านเราแปะมอนแล้ว พอเราแปะมอนเนี่ยแหละครับ หูย เชี่ยจูลงมันแรงจังวะ จูลงฝั่งเขาแรงจริงแล้วเนี่ย หมีไม่เคยโดนอินจี หมีไม่เคยเจ็บขนาดเนี้ย หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ แต่แล้วไงครับ เดี๋ยวมันก็ต้องโดนระเบิดของเราแน่นอนครับ นั่นแหละ นี่ครับ นี่ฮะ มายุนลูกมันจะตีมอน ไงระเบิดเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งจังหวะ แค่จูล่งตายแล้วอะไม่เป็นไรครับ ไอ้จูล่งจูล่งฝั่งเขาโหดมากเลยครับโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเฮ้อโอ้โห ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาก็จะต้องโดนระเบิดอีกรอบหนึ่งมั้งโอ้ยอินจิทุบหัวมันนี่ไอ้โล่งไอ้โล่งเออตายพร้อมกันนั่นแหละ วันนี้ศึกอินจิแล้วเอาชิบหายเราตายก่อนว่ะเฮียมีแพ้แล้วเนี่ย ไม่เป็นไรถ้าเราระเบิดก็ดูดเลือดเรื่อยๆครับ อ้าวติดชามเรียบร้อยหนึ่งแล้ว นี่ยิงเข้าไปอีกสองจังหวะครับนี่ใครบอกอินจีไม่โหดต้องพิจารณานี่ตบจูลง เอ อาร์ เป็นลูกครับเพราะว่าโดนชามเรื่อยๆ <laughs> นี่ไงโดนชามโดนชามไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนี่เป็นไงครับ เนี่ยแหละครับคือความรักของอินจีของเขานะครับ เอาว่าหมีบอกเลยเลยว่าตึงครับลองเอาไปทำได้ห้าดาวได้เลยแบกเอ่อ พี วี พี โกงอ่ะนี่จิกกี้จูลงมันกี่ดาววะขอดูแบบหายสงสัยถึงนะว่ามันเก่งจังวะ มันทิ่มหมีแรงมากเลยอ่ะ โอ้สามดาวโอ้ แรงจริงของเขาใส่อะไรเข้าไปมันแรงขนาดหรอวะ อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับก็เอ่ออันนี้หมีติดหออยู่นะยังไปรีวิวไม่ได้ติดอยู่หกเก้าหกเพราะว่าจูล่งหมีทิ่มไม่ตายนะครับติดไอโจหยินเนี่ยแม่งถึกชิบหายเลย แต่ว่าในการผ่านอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมีลองดูเผื่อผ่านนะจะได้รีวิวไปไปกันต่อเลยครับ หูยขาด เอช พี ชนะแล้วเนี่ยแต่ขาด เอช พี ต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โหแย่เลยจูล่งเราเอาไม่อยู่ครับอุ้ยอันนี้ก็ผ่าน อันนี้แตก ลองดูเผื่อโชคดี โอ้โห เลื่อนซะหน่อยครับ เอาไม่อยู่จริงพี่พี่โจหยินตัวนี้นะโหดเหลือเกิน เหมือนกันใครที่ติดก็พยายามลองเนี่ยครับไปทีละจังหวะเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราแบบเล่นแล้วมันคอมได้อะ ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆก็แปลว่าอันนี้เราพลังไม่ได้นะครับนี่ต้องไปทำของนะครับ โอ้โห อันนี้ชนะแต่เลือดไม่ถึง แปลว่ายังไม่ไหวจริงๆ อือหือ ไม่ไหวครับพี่ลง ลองธนูบ้างอะลองเปลี่ยนธนูบ้าง ตื้อตื้อตื้อ โอ้โหชนะแต่ว่าเลือดทำไมมันไม่ได้คืยเลือดมันขาดเลย โอ้โหไม่ต่างกันเลยว่ะ โจหยินคุง ใส่ต้องไปทำน้ำเต้าเด้งเลือดหน่อยมั้งเนี่ย โอ้โหไม่ผ่านจริงๆว่ะ สนุกสนานปีชา คงไม่ได้รีวิวหอแล้วแหละ แต่หมีบอกได้เลยว่าหมีก็ไปถึงเจ็ดร้อยแล้วเนี่ย น่าจะบอกว่าอินจีนี่คือตัวแบบ คือไอไอ wave หกหกอะผ่านง่ายจริงๆครับ wave หกหกอะผ่านง่ายจริง แต่ถ้าเป็น wave แบบหนึ่งหนึ่งเงี้ย ตัวละครเราต้องแบบเก่งพอจะ อ้าว เรียบร้อย โอเค นะครับ พี่จูล่งเรา อ่ะเดี๋ยวดูหกหกครับว่าอินจีนี่ตัวแบกไหม โอ้สบายครับ damage ล้นๆเลย เนี่ยเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมเวลาเราตีมายุนลู่จะออกไปสวนทันทีเลยครับ เอาเวนอันนี้ตั้งผิด นี่ไม้เท้าตีสุนัขเอาไปห้าแสนเนี่ยแหละ ถ้าเกิดสมมติเราฆ่าอีกฝั่งเนี่ยเห็นเห็นเห็นวางระเบิด นี่ไงระเบิดไปสิบล้านตายเห็นไหมผ่านง่ายมากครับ ข้อแรกคือห้าดาวมันจะได้ damage เพิ่มด้วย เออหมีลืมบอกเลย โอ้ยเชี่ยอันนี้เตียวหุย ยู อาร์ ป่ะวะเนี่ยหน้าแดงเลยว่ะ น่าจะเตียวหุย ยู อาร์ ป่ะเนี่ย เอ้ย เอส พี ป่ะเนี่ย หน้าแดงเชียว น่ากลัว เฮ้ยอันนี้ผ่านไหมเนี่ย ก็ยังผ่าน โอ้โห สบายครับ บอกแล้วอินจีนี่ตัวแบก ซุปเปอร์หลังหักเลยครับ คือถ้าไม่ได้หกหกเนี่ยผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพราะว่าแค่ว่าเรายิงฝั่งตรงข้ามตายหนึ่งตัวผ่านแน่นอนดูดิ อ้าว เอช พี ไม่ถึง ขาดอีก สองเปอร์เซ็นต์ อ้าวโถ่เอ้ย ขาดอีกหก ตั้งแต่เอาตัวฮิวมาสักตัว โอเค ตั้งไปอะดีละ เอาตัวฮิวมาตัวหนึ่ง เอาโลซกมา เอ้ย มันอยู่นี่อยู่แล้ว damage จูลงตัวเดียวน่าจะพอหรือเปล่า อ้าว ตาย คราวนี้หนักกว่า อ้าว แต่ เอช พี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ เดี๋ยวมันก็ผ่านครับ ถ้า เอช พี ขาด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ดี แล้วก็จังหวะที่ดีก็มา เห็นไหม เห็นไหม บอกแล้วสบายครับ โอ้โห มีอินจีแบกนี่คือแบบ โอ้โห เนี่ย หอนี่ <laughs> ส่วนใหญ่มันจะติดไอตัวสองตัวเนี่ยแหละ อันนี้ต้องเอาตังไปมาครับ อมตะ โอ้โห โจโฉมันยังตึงเลยว่ะ อย่างงี้ต้องลงไปทิมโจโฉ <laughs> ต้องขอ ขอ ขออนุญาต เอายังไม่ตายว่ะ คราวนี้โจโฉตายแต่ซูมาอี้ไม่ตาย เราก็ตายอีก เอาเข้าไป เซลโซโซเอาอินจีดูดิ เพื่อ โอ้โห ชนะ แต่ว่าเลือดไม่พอ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เป็นไง อินจีเราแบบ อย่างตึงเลยครับ ผ่านง่ายจริงๆ ดูดิ โอ้โห ไม่มีคำว่าติดเลย เนี่ย ปั้นน้องได้เลยนะครับ ผ่านแบบยาวๆ หอหมีเท่าไหร่หรอวะเนี่ย เจ็ดร้อย สบายเลยเห็นไหม ใครจะปั้นนะครับ ได้เลย โอ้โห ผ่านแบบไม่มีติด เนี่ยแหละ พี่กวน อ้าว ผ่านพี่กวนเฉยเลยว่ะ จริงๆมันหนึ่งหนึ่งเนี่ยยากสุดแล้วนะ เพราะว่าถ้าหนึ่งหนึ่งเราทำของมาไม่ดีเล่นไม่ผ่านแน่นอนครับ ขงเบ้งเอาแล้ว ขงเบ้งกับจูล่งเอาเรื่อง สองตัวนี้แหละ ตัวพิฆาตเลยนั่นแหละ
天。
โอ้ my god ตัวดึงเด้งโทสะด้วยดิ โอ้มีว่ามีติดเนี่ยแหละ <laughs> ดูทรงแล้วไม่น่า ไม่ ไม่ ไม่น่ารอดแล้วแหละ ดูแล้ว แดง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  โอ้โห อย่างตึงเลย ตึงแบบผ้าเกือบขาดเลยเนี่ย โอ้โห ไม่น่าผ่าน ตะกี้ยังดีกว่าเลยนะ ตั้งไปมา โอ้โห จูล่ง โอ้โห จูล่งอีกแล้ว โอเค งั้นลองขึ้น
あなたは。
ถ้าไม่ได้หมีเอาแค่นี้อย่างน้อยห่อเจ็ดร้อยนี่สบายแล้วครับ ของบาน เออ เอย อึบ อึบ อ่ะ มันต้องเอาเลือดเปล่าวะ โอ้โห จูล่งตัวนี้ตึงเหลือเกิน ไม่มีใครหยุดเขาอยู่เลย งั้นต้องทิมลงให้ตายก่อน มา โอเค นี่ ก็ยังผ่านยาวๆอยู่เลยครับ หอ บอกเลยตัง เอ่อ อินจินี่ตัวแบกแน่นอนนะครับ มียังผ่านรัวๆเนี่ย เฮ้ย จะติดก็แค่ตัวเดียวอะ อย่างเดียวเลย ส่วนใหญ่จะแพ้ตัวเดียวหรือไม่ก็สองตัวเนี่ยแหละ ถ้าหกหกมานี่คือแบบ โอ้โห สบายแน่นอน เอื้อเตียวหุยอีกแล้ว พี่หุย ส่วนใหญ่นะ อย่างเงี้ยติดแน่นอนครับ เพราะว่าหุยมันจะชอบตึง มันก็ตึงจริงๆนั่นแหละ โอเค ไม่ผ่านแล้วแหละ ก็เจ็ดร้อยสิบเจ็ดไป อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำการใส่ของของอินจีนะครับ เผื่อใครเอาไปเล่นก็แล้วแต่เลย มีใส่จิตเป็นอันนี้นะ แต่ว่าบางคนส่วนใหญ่ก็จะใส่แทงนะครับ แล้วเขาเจ้าอินจีไปอยู่ข้างหน้า อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย จะเอาถึกก็อินจีไปใส่โล่อยู่ข้างหน้าเลย ถ้าเอา damage ก็ทะลวงระเบิดไปเวลาติดคีแรงครับ ก็เลือกเอา หลักๆก็มีอยู่ให้ ถามความคุ้มตัวนี้คุ้มคุ้มไหม ควรมีให้สิบเลย เพราะว่าให้ทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เลยครับ พี วี พี นี่ก็คือตัวแบกเลย เรายิงเขาตายก่อนอะ วางระเบิดเสร็จก็แทบชนะแล้ว หรือว่าจะเป็นในส่วนหอก็เหมือนกัน พี วี อี ได้หมดเลย ก็เผื่อใครจะปั้นครับ มีใครถามบอกว่า เออ พี่หมีครับ เพชรฟ้าไปทำอะไรคุ้มใช่ไหมนี่หมีบอกตรงเลยนะ
たとえ敵に
ซื้อคิ้วอะ ปลุกพลังเหอะ มันใช้เยอะมากครับ หมียังใช้ไม่พอเลยเนี่ย
たとえ敵に千の策があろうとも。
เนี่ย ซื้อไปเถอะ อันเนี้ย ขึ้นมาซื้อไปเลยหมีแนะนำ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะขึ้นฟ้าแล้วเนี่ย ยังไงต้องใช้เยอะมาก ไม่เคยพอครับ เนี่ยหมียังต้องเนี่ยว่าจะอัพตังไปก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Samkok fantasy ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับ อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ